อารมณ์ง่ายว่าเรียกหาผู้ชายเนาะเพราะฮอร์โมนเพศเนี่ยมันผลักดันทุกอย่าง
Inner มันมาแรงมากๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอแต้วอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เรา on air ไปหลายๆคลิปนะคะ ก็มีคำถามจากทางบ้านหมอก็คัดเลือกคำถามที่มีหลายๆคนถามเข้ามานะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานอ่านคำถามให้หมอฟังหน่อยค่ะ
เพื่อนๆทางบ้านถามกันเข้ามาค่ะว่าทำไมแมวถึงหง่าวแล้วจะหยุดพฤติกรรมหง่าวของแมวได้ยังไงคะ
อาการหง่าวของแมวนะคะ เดี๋ยวหมออธิบายก่อน เป็นอาการติดสัดของน้องแมวนะคะ เขาจะร้องเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็อ้อนกลิ้งเกลือกหรือแบบเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับเรามากขึ้นหรือใจดีมากขึ้นนะคะ จะรู้สึกว่ามีช่วงหนึ่งของชีวิตที่เขาเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย เขาจะร้องมากเป็นพิเศษนะคะ บางตัวจะมีพฤติกรรมพยายามหนีออกจากบ้านนะคะ ทีนี้ทำไมแมวถึงหง่าว อาการหง่าวของแมวเนี่ยเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขานะคะ สัตว์เขาจะมีการผสมพันธุ์เป็นฤดูเนาะ ระบบสืบพันธุ์เขาพร้อมเนี่ยเขาก็จะแสดงพฤติกรรมนี้ออกมานะคะ เป็นการร้องเรียกหาคู่ เสียงเนี่ยก็จะได้ยินไปยังแมวตัวอื่นๆที่พร้อมที่จะมาผสมพันธุ์กัน นอกจากนี้เนี่ยอาการหง่าวเนี่ยในในแมวตัวเมียนะคะ จะมีเป็นช่วงๆเนาะ หลังจากจบรอบแรกไปเนี่ยอาจจะมีรอบที่สองตามมานะคะ แต่ตัวผู้เนี่ยก็จะสามารถหง่าวได้ตลอด ก็คือถ้ามีอะไรมากระตุ้นให้พฤติกรรมทางเพศเขามีมากขึ้น อย่างเช่นมีตัวเมียที่กำลังติดสัดอยู่ในละแวกบ้านนะคะ เพราะว่ากลิ่นฟีโรโมนเวลาน้องแมวเขาเป็นสัดเนี่ยมันจะสามารถส่งกลิ่นไปได้ไกลมากๆนะคะ บางทีเราจะรู้สึกว่าทำไมอยู่ในคอนโดก็เหงา คืออาจจะมีคนที่แอบเลี้ยงแมวในคอนโดเหมือนเราก็ได้
การทำหมันจะช่วยให้ลดเรื่องของการหง่าวลงได้ไหมคะ
การทำหมันเนี่ยถือเป็นวิธีที่แก้ไขพฤติกรรมนี้ได้ดีที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าพฤติกรรมนี้จะเกิดแค่เฉพาะน้องแมวที่มีอิทธิพลของฮอร์โมนเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง ทีนี้หลังจากทำหมันไปเนี่ยก็คือตัวผู้ก็คือตัดอัณฑะเนาะ ของน้องตัวเมียคือเป็นตัดรังไข่แล้วก็มดลูกออกอพอไม่มีฮอร์โมนเพศนะคะ พฤติกรรมการติดสัดก็จะหายไป คืออาการหง่าวร้องเรียกการหนีออกจากบ้านก็จะไม่มีจ้ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าน้องมีพฤติกรรมหง่าวเนี่ยเราสามารถทำหมันได้เลยไหมหรือว่ารอให้อาการหง่าวของเขาหายไปก่อนแล้วค่อยพาไปทำหมันคะ
อืม ถ้าเป็นในตัวผู้นะคะ สามารถทำได้เลยเนาะ แต่ถ้าเป็นน้องตัวเมียเนี่ย เอ่อ จะมีสองช้อยค่ะ คือหนึ่ง ถ้าเขาเหงาแล้วเขาออกไปผสมมาณวันนั้นเลยนะ ก็อาจจะรีบพามาทำหมันในวันนั้น แต่ทีนี้เนี่ยความเสี่ยงในการโทรศัพท์ <laughs> ในระหว่างที่น้องเขาติดสัดอยู่เนี่ย แล้วมีการทำหมันเนี่ย ระบบสืบพันธุ์จะเป็นช่วงที่กำลัง active มากๆนะคะ มันจะมีเส้นเลือดเนี่ยเข้ามาเลี้ยงรังไข่เลี้ยงมดลูกเยอะมากกว่าปกติ การทำหมันในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเสียเลือดมากนะคะ แล้วก็อาจจะเจ็บปวดมีการอักเสบมากกว่าปกติ ถ้าจะทำหมันก็คือแนะนำให้เป็นช่วงที่น้องไม่เหงาจะดีกว่านะคะสำหรับน้องแมวตัวเมีย แต่ว่าถ้าจำเป็นจริงๆกรณีเนี่ยแบบ โอ้มันฉุกเฉินจริงๆก็อาจจะต้องทำหมันด่วนกันขึ้นมาก็มีบ้างเหมือนกันค่ะ
แล้วอาการหง่าวนี่คือเกิดจากฮอร์โมนอย่างเดียวไหมคะมีปัจจัยอื่นที่ทำให้น้องหง่าวได้ไหมคะ
ถ้าหลักๆเลยก็เป็นจากฮอร์โมน
ว่าอาการเหงาเนี่ยไม่ได้เกิดเฉพาะตอนที่น้องติดสัดใช่ไหมครับ
จริงๆอาการเหงาจะเกิดเฉพาะตอนที่ติดสัดค่ะแต่ว่าถ้าเป็นอาการร้องเด็กเสียงดังโวยวายอ้อนอะไรเงี้ยก็คือเป็นพฤติกรรมของเขาเองที่ไม่ได้เกี่ยวกับฮอร์โมนเพศ
แล้วการหง่าวนี่มีช่วงเวลานานไหมคะ
ก็ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยไม่มีระยะเวลาจำกัดนะคะคือเขาสามารถแสดงพฤติกรรมเหล่านี้ออกมาได้ได้ตลอดเนาะแต่สำหรับน้องตัวเมียเนี่ยระยะเวลาเนี่ยแตกต่างกันในแต่ละตัวนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หรือนานกว่านั้นบางตัวจะเป็นเดือนนะคะและหลังจากจบรอบแรกไปเนี่ยอาจจะเงียบหายไปผ่านไปอีกสักไม่กี่สัปดาห์ก็จะกลับมาเป็นใหม่นะคะเพราะว่าระบบสืบพันธุ์ของน้องแมวตัวเมียเนี่ยจะไม่เหมือนสุนัขสุนัขเขาจะมีอาการติดสัดนะคะแล้วจะมีประจำเดือนไหลออกมาแต่เขาจะเป็นแค่รอบเดียวแล้วจบไปนะคะแต่น้องแมวเนี่ยมันจะมีการกลับมาเป็นสัดได้ใหม่เพราะว่าโครงสร้างระบบสืบพันธุ์ของแมวเนี่ยการตกไข่เนี่ยมันจะยังไม่ตกในรอบแรกนะคะมันอาจจะมาตกที่หลังหรือไข่มันฝ่อไปแล้วถึงจะจบ
เราสามารถฝึกให้น้องแมวไม่เหงาได้ไหมคะ
หมอคิดว่าน่าจะไม่สามารถห้ามใจแมวได้ <laughs> เพราะฮอร์โมนเพศเนี่ยมันผลักดันทุกอย่างนะคะคือถ้าเขาจะเหงาเนี่ยแล้วก็เราอยากจะให้เขาหยุดเนี่ยจะดุจะอะไรก็ตามจะทำโทษเขาจะไม่หยุดนะคะเพราะว่า inner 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 มันมาแรงมากๆนะเนี่ย เราไม่สามารถห้ามใจน้องให้ไปหาแฟนได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครมีคำถามที่สงสัยนะคะก็สามารถคอมเมนต์หรือส่งเป็นข้อความเข้ามาได้เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ